เนื่องมาจากเหตุการณ์ที่ทางของกลุ่มการ์ดวีโว่ค่ะเขาไปรื้อลวดหนามเพื่อที่จะ ช่วยเหลือชาวบ้านในการเดินทางนะเขาบอกแบบนี้แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการจับกุมนะคะทีนี้เรื่องของการดำเนินคดีเนี่ยตำรวจก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ว่าเดี๋ยวเตรียมที่จะเอาผิดกลุ่มการ์ดวีโว่ในเรื่องของพรบรักษาความสะอาดเพราะว่าพื้นที่นั้นเขามีการประกาศเรื่องของกฎหมายตรงนี้อยู่นะคะวันนี้ค่ะพลตำรวจตรีปิยะตาวิชัยค่ะรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะก็มีการเปิดเผยถึงการจัดกิจกรรมชุมนุมหลายกลุ่มค่ะเมื่อวานนี้วันที่สิบธันวาคมก็ระบุว่าฝ่ายสืบสวนกำลังรวบรวมพยานหลักฐานดำเนินคดีนะคะกับคนที่กระทำผิดตามความผิดที่เกี่ยวข้องแล้วแล้วก็เหตุการณ์ที่กลุ่มการ์ดอาสาวีโวจะเข้ารื้อลวดหนามที่ตำรวจนำไปทำเป็นแนวกั้นเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยบริเวณแยกเทเวศนะคะ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้พลตำรวจโทภัคพงษ์พงเพตาค่ะก็ประกาศเป็นพื้นที่ควบคุมตามพรบการชุมนุมสาธารณะโดยทางกลุ่มกาดก็พยายามผลักดันฝ่าแนวตำรวจจนทำให้เจ้าหน้าที่บาดเจ็บเล็กน้อยสี่นายนะนี่ตำรวจแถลงแบบนี้ก็ตรงนี้ก็อาจจะเข้าข่ายความผิดฐานมั่วสุมกันตั้งแต่สิบคนขึ้นไปนี่เป็นเหตุการณ์วันก่อนนะคะ ส่วนคนที่ปาวัตถุพลุควันสีระหว่างที่มีความวุ่นวายตำรวจก็บอกว่าอันนี้เดี๋ยวต้องรอพิสูจน์ก่อนว่าเอ๊ะเข้าข่ายเป็นวัตถุระเบิดหรือไม่ซึ่งตำรวจเนี่ยเขาบอกว่าได้บันทึกภาพ ผู้ต้องสงสัยไว้ทั้งหมดแล้วนะนี่ระหว่างที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นนะคะ
ค่ะ
แต่ทีนี้หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ทางกลุ่มการ์ดวีโว่เนี่ย ก็ไปพ่นสีบนตู้คอนเทนเนอร์หน้ากระทรวงคมนาคมค่ะก็อันนี้ก็พบว่าเข้าข่ายความผิดตามพรบรักษาความสะอาดเนื่องจากว่ากลุ่มการ์ดก็มีการพ่นสีสเปรย์ลงบนพื้นถนนก็เป็นความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์ก็เป็นทรัพย์สินในความดูแลของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะในฐานะผู้ เช่าหรือว่าจัดซื้อไว้ใช้ในภารกิจดูแลความสงบเรียบร้อยค่ะส่วนเรื่องของข้อความจากการพ่นสีก็เดี๋ยวจะต้องพิจารณาว่าเข้าข่ายผิดกฎหมายหรือไม่นะคะ ทีนี้ในการจัดกิจกรรมเชิงวิชาการที่อนุสรณ์สถาน สิบสี่ ตุลาช่วงท้ายของกิจกรรมก็มีผู้ชุมนุมไปทำกิจกรรมกลุ่มย่อยบนถนนราชดำเนินแล้วก็ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยอันนี้เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าก็ต้องแยกพิจารณาดำเนินคดีเป็นสองส่วนนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องของการดำเนินคดีนะที่ตำรวจแถลง ขณะที่ทางของนายเพนกวินนะคะ ก็คือแกนนำของกลุ่มคณะราษฎรนะคะ ล่าสุดมีการโพสต์ลง Facebook นะ เกี่ยวกับเรื่องหน่วยงานการ์ดอาสาค่ะ ก็ระบุว่าถึงมิตรสหายร่วมรบอันรวมถึงพี่น้องประชาชนผู้ร่วมเส้นทางสู่ประชาธิปไตยที่แท้จริงทุกท่าน ก่อนอื่นกลุ่มราษฎรขอขอบคุณต่อมิตรไมตรีและน้ำใจของทุกท่านที่ร่วมต่อสู้กับความไม่เป็นธรรม ข้อความหลักๆที่เพนกวินเขาโพสต์เนี่ยระบุแบบนี้นะคะว่ากลุ่มราษฎร จึงขอประกาศยุติบทบาทของหน่วยงานการ์ดอาสาทั้งหมดในการชุมนุมของเรา โดยทางผู้จัดจะจัดทีมงานที่ได้รับการฝึกฝนแล้วก็มีทักษะอย่างมืออาชีพ มาช่วยอำนวยความสะดวกในการจัดการชุมนุมต่อไป ก็ทิ้งท้ายว่าอย่างไรก็ตามบนเส้นทางการต่อสู้อันยาวไกลนี้ แล้วก็หนักหน่วงนี้ก็ยังคงมีภารกิจอีกมาก ที่ต้องขอพึ่งพาน้ำจิตน้ำใจของทุกท่าน รวมถึงประชาชนทุกคนในการอาสามาร่วมลงแรง ซึ่งเราจะประกาศให้ทุกท่านอาจได้ทราบกันต่อไป ก็บอกว่าประกาศยุติบทบาทของหน่วยงานการอาสาทั้งหมด แปลว่าทีมเดิมเนี่ยอาจจะไม่ทำแล้วหรือเปล่าอย่างนั้น
อืมเพราะเขาค่ะ
อ่ะก็ต้องรอดูความชัดเจนของทางกลุ่มนะคะว่าเขาจะว่าอย่างไรกันบ้าง เพราะว่าเดี๋ยวเขาบอกว่าเดี๋ยวจะประกาศให้ได้ทราบกันต่อไป
ค่ะ
อืม
คุณผู้ชมคะ ตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยที่พักหลังเรามักจะเห็นมากขึ้นนะในพื้นที่การชุมนุมที่เจ้าหน้าที่นำมาเป็นโล่เป็น barrier กันม็อบคณะราษฎรเข้าไปบ้างนะคะ
ค่ะ
กับการชุมนุมครั้งล่าสุดเอง ทางเจ้าหน้าที่เขาเริ่มเก็บตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็ลวดหนามหีบเพลงค่ะ เพื่อ
อืม
เปิดช่องทางการจราจรถนนราชดำเนินบางส่วนแล้วนะคะ
เพราะว่าตั้งแต่คืนก่อนๆใช่ไหมที่เอามาตั้งไว้อะนะ
อืม ค่ะ
เออแต่ทีนี้พอไม่มีการชุมนุมก็อาจจะต้องเก็บหรือเปล่าเพราะว่าเดี๋ยว
อืม
ประชาชนก็ต้องใช้เส้นทางไงคะคุณแวว
อ๋อใช่ค่ะก็วันนี้เป็นบรรยากาศบริเวณสะพานมัฆวานรังสรรค์นะคะ
อืม
เจ้าหน้าที่ก็นำรถมาเคลื่อนย้ายตู้คอนเทนเนอร์ค่ะ นี่อย่างที่เห็นเลยนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เอามาวางไว้พร้อมกับลวดหนามหีบเพลงค่ะ แล้วก็ปิดการจราจร
อืม
ที่จะข้ามสะพานแห่งนี้ ส่วนบนถนนราชดำเนินนอก แล้วก็ถนนกรุงเกษมยังเปิดให้ผ่านได้ตามปกตินะคะ รถยังคงเคลื่อนตัวได้ตามปกติเลยค่ะ โดยจุดที่ยังมีการวางตู้คอนเทนเนอร์ยังคงมีอยู่ตรงสะพานชมัยมรุเชษฐ์ถนนพิษณุโลก สะพานมัฆวานรังสรรค์ ถนนราชดำเนินนะคะ สะพานวิสุกรรมนฤมาน ถนนราชนครราชสีมาค่ะ ซึ่งเป็นพื้นที่รอบทำเนียบรัฐบาลทั้งหมดเลย และขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็เริ่มทยอยเก็บอุปกรณ์ต่างๆ โดยเริ่มจากข้ามสะพานข้ามคลองเทเวศค่ะ เพื่อเปิดการจราจรนั่นเองนะ เพราะว่ายังต้องใช้สัญจรไปมาอยู่นะคะอืม
ค่ะ เออตู้ก็ไม่ใช่เล็กๆนะคุณแววอ่ะเอามาตั้งแล้วก็เก็บไปละ
อืม แทนที่จะอยู่บนเรือใช่ไหมคะตอนนี้อยู่บนถนน
คะ อ่า
ค่ะ
ค่ะ
ดูจบแล้วนะครับ หากชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ แล้วอยากให้เราผลิตคลิปที่มีคุณภาพแบบนี้ต่อไปนะครับ ร่วมสนับสนุนเราโดยการสมัครเป็นสมาชิก YouTube matichon TV ครับ การเมืองเป็นของทุกคน ประชาธิปไตยเป็นของทุกคน YouTube matichon TV เป็นของทุกคนครับ